สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ MaewKao Ch นะ วันนี้เรามาอยู่กับ Brotato เจ้ามันฝรั่งถล่มฝูงเอเลี่ยน เอาที่จริงเกมนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วละแต่เป็นเกมที่สนุกมากเลย ติดพันจนวางไม่ลงก็เลยถือโอกาสอัดคลิปมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะ ตัวละครที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ Ranger เป็นตัวละครตีไกล ความสามารถของมันก็คือบวกระยะการโจมตี 50 หน่วย เริ่มต้นด้วยปืนพกนะ แล้วก็ damage ที่เป็นความเสียหายระยะไกลจะเพิ่มขึ้นเมื่ออัพเนี่ย 50% แต่ว่าก็มีข้อเสียตรงที่จะไม่สามารถใช้อาวุธระยะประชิดได้ แล้วก็ modifying ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ HP เนี่ยจะได้น้อยลง 25% เอาละขอเริ่มต้นที่ปืน SMG ก็แล้วกันนะ แล้วไปที่ความยากระดับสุดท้าย ซึ่งระดับนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์ เริ่มต้นมาที่ wave 1อ่ะ ชิวๆไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็เดินหน้าเข้าใส่มอนแล้วก็ยิงมันให้เละไปเลย เอาเจ้าแต้มเขียวๆเนี่ยก็เป็นทั้งตังแล้วก็ EXP ที่จะทำให้เรา up level นะ ส่วนตัวต้นไม้เนี่ยก็จะมีโอกาส drop ตัวที่เป็นยาสำหรับเพิ่ม HP แล้วก็ยังมีโอกาส drop item ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย อ่ะเมื่อจบด่านนะ ถ้าเรา level up เราก็จะได้เลือก up skill แต่อันนี้ไม่มีผมที่ต้องการดังนั้นผมจะ reroll มัน ไม่มีอะไรดีๆเลยงั้นก็เลือก HP ไปก่อนแล้วกันนะ ถึงแม้ว่า HP เนี่ยจะได้น้อยลงจากผลของตัวละคร แต่มีเยอะไว้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ ส่วนตังค์ที่เหลือมาก็มาดูซิมีอะไรน่าสนใจ ไม่มีงั้นก็ reroll ไป กด SMG มันหนึ่งกระบอก แล้วก็ไปลุยกัน ที่ wave 2ก็เหมือนเดิมอะนะ แล้วก็เดินไล่ยิงมอนเก็บ EXP ไปเรื่อยๆ อ่ะ level up แล้ว wave นี้ก็ยังชิวๆอยู่ไม่มีอะไรมาก เราก็เลยใช้โอกาสนี้ในการเก็บเจ้าแต้มสีเขียวให้ได้มากที่สุดก็แล้วกัน จบด่านคราวนี้ดูซิว่า reroll ได้อะไร range damage ที่เราต้องการมาแล้ว ต่อให้เป็น1แต้มก็ยังดีกว่านะ งั้นก็กดไปเลย ดวงดีใช่เลยนะเนี่ย ได้ SMG ด้วยงั้นก็กดดิครับ ตอนนี้เรามี SMG ทั้งหมด 3 กระบอกแล้ว reroll รอบนึงดูซิว่าจะมีอะไรไม่มีตังค์ซื้องั้นเก็บไว้ก่อนละกันนะ ปะลุยกันต่อ tier ที่ 3กระจอกนะ พวกแกน่ะไม่สามารถเข้าถึงตัวฉันได้หรอกนะ นี่สิเขาถึงเรียกว่าเกมเดินหน้ายิง เดินหน้าเข้าใส่มอน แล้วก็จัดมันด้วยปืนทั้งหมดที่มี wave นี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่นา ขอรับตังค์ไป up level ก่อนละครับ โอ้ range damage อย่างนั้นเหรอ จัดสิครับรออะไร อีกรอบนึงไม่มีที่ต้องการงั้น reroll HP ไปก่อนละกัน ได้เวลาซื้อของที่ดองเอาไว้ตั้งแต่ตาที่แล้ว แล้วก็ reroll หาดูซิมีอะไรอีก ไม่มีแฮะ งั้นก็ เข้ามาดิครับ คราวนี้มีมอนตัวใหม่นะเป็นตัวมอนใส่หมวกแข็งแกร่งกว่าเดิมแต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่เพราะกระสุนของเรามันทรงพลังยัดเข้าไปสิยัดเข้าไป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  ยัดเข้าไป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  นั่นแหละ พวกแกจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ หลังจากเดินอยู่สักพักอุ้ยมีของดกมาชิ้นหนึ่งอ่ะไม่รู้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันท้ายด่านกันนะ ไหนได้ piggy bank เก็บสิอู้ range damage จัดมาดิครับรออะไร item กดมาก่อนละกันเผื่อได้ใช้ reload ก่อนรอบหนึ่งเฮ้ย SMG ว้าวต้องการจะพอดีเลย B4 ก็บอกแล้วคราวนี้ โอ้โหล็อกไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะเราจะมี SMG 5 กระบอกยิงกันแบบรัวๆไปเลยไปะ มอนเริ่มเยอะกว่าเดิมแล้วแฮะ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราหรอก ด้วยปืนกลทั้งหมด4กระบอกและปืนพกอีก1กระบอก firepower ของเราน่ะไม่ได้น้อยหรอกนะ item อีกชิ้นหนึ่งเยี่ยม ของ drop กระจายเต็มด่านเลยแฮะ ขอเดินเก็บก่อนละกันนะ อ่ะก็จบลงไปอีก wave นะสำหรับ wave ที่5ดูสิ Hedgehog อย่างนั้นเหรอ stat ก็ดีอยู่บวก damage ด้วยแต่ว่าลด regen ตอนนี้ regen เรามีแค่4เองอ่ะ เอาก็ได้ ส่วนชิ้นหนึ่งทิ้งไปเลย คราวนี้เป็น luck งั้นเหรอเก็บไว้ก่อนเกาะไม่ค่อยมีงั้นก็เอาเกาะมาเพิ่มละกัน โอ้ปืนกล2กระบอก ก็ซื้อมาสิขายปืนพกทิ้งไปแล้วก็จัดมาให้เต็ม SMG อีกแล้วแฮะ ก็ต้องซื้อสิครับ ปะกับผสมปืน2กระบอกก็จะได้เป็นปืนกระบอกสีฟ้า1กระบอกเนาะไปลุยกัน ด่านนี้เนี่ยไม่ที่จำนวนแฮะแต่งั้นเราก็ใส่ไม่ยั้งเลยตัวปอบๆพวกเนี้ยแจกตังค์เยอะดีชอบ ได้ item มาอีก1ชิ้น โอ้กระสุนเยอะนี่นะพวกนายน่ะแต่ยิงไม่โดนชั้นแบบนี้มันก็ไร้ค่านะรู้ไหม ยัดไปสิครับโอ้เงินทองเงินทองไหลมาเทมา เราจะรวยกันไปด้วยกัน ไหนดูซิจบเว็บนี้ได้อะไร ผ้าคาดหัวตีทะลุ1ครั้งงั้นเหรอต่อให้โดน damage ลดไปก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะแล้วก็ range damage เยี่ยมตอนนี้ damage เรา10หน่วยแล้วมาหักลบกับปืน ไม่เลวไม่เลว นัดละ10หน่วย Gentle Alien อย่างนั้นเหรอ บวก HP บวก damage แต่ว่าทำให้ศัตรูเพิ่มขึ้น 5% เยี่ยมไปเลยยิ่งศัตรูเยอะก็ยิ่งได้ตังค์เยอะกดไปสิครับ reload ไป1ทีว้าว minigun แต่ไม่มีตังค์แฮะล็อกไว้ก่อนตาหน้าเจอกันแน่เจ้าปืนใหญ่ ซื้อฟักทองมา1ชิ้น แล้วก็ล็อกปืนกลไว้ แล้วก็ปะตาต่อไปกัน ฟังเสียงสิครับ ฟังเสียงกระสุนปืนแน่นๆนี้สิปัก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  ต่อให้แกจะเกิดใกล้ฉันน่ะ แต่ถ้าแกตายก่อน แกก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ชีวิตของแกน่ะมันก็แค่3วิเท่านั้น เกิดมาแล้วก็พร้อมจะตายกลายเป็นสีเขียวให้ฉันได้อัพเวลยังไงล่ะ ยังไงก็ขอตังค์ก่อนแล้วกันนะครับ จะเก็บตังค์เอาไว้ซื้อปืนกลที่เราอยากได้กัน range damage บวก3เยี่ยมยอด แล้วก็ตังค์พอแล้ว ช่องเต็มงั้นหรอ ผสมปืนไปก่อนแล้วกัน1กระบอกได้มาสักทีเจ้า minigun tier 3ส่วนชิ้นอื่นตังค์ไม่พอแฮะ งั้นค่อยซื้อแล้วกันนะ โอ้ด่านนี้เจ้าตัวใหญ่เริ่มโผล่มาแล้วแฮะ ถึงแม้จะถึกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ด้วยอำนาจยิงของฉันน่ะ ฮะ แกน่ะ ไม่ขนามือฉันหรอกนะ พูดไปงั้นแหละ เจ็บอยู่เหมือนกันนะ โดนชี้ครึ่งหลอดเลย แต่ไม่เป็นไร เรามียาที่หล่นอยู่เต็มพื้น เก็บมาใช้ก่อนละกัน เฮ้อพวกแก เข้ามาเลย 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 ไม่ได้เข้าแบบนี้ได้ไหมอ่ะ เข้าแบบอื่นนะเข้าแบบเข้ามาให้ฉันยิงเฉยๆน่ะ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บ ทนได้ ไป อีก2วิ1วิอ่ะ จบด่าน range damage โอ้ นี่มันดวงจริงๆเลยแฮะ ขนาดอัพ luck ไปแค่10นะเนี่ย มีตังพอซื้อแล้ว งั้นก็ ผสมแล้วก็จัดไปอีกกระบอกนึง บวกกับของอื่นๆที่เราอยากได้ ไปลุยกันต่อ สังเกตดูนะว่า wave นี้ยาวขึ้นกว่า wave ที่แล้วแล้วกลายเป็น wave ละ1นาทีแล้วแต่มอนก็มาเยอะขึ้น นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะมีเวลาให้เราได้เก็บตังค์มากขึ้นยังไงล่ะ อัพเวลไปพร้อมๆกัน ทุกครั้งที่เราอัพเวลเนี่ยเราก็จะได้แต้ม HP ที่เป็น Max HP เพิ่มมาอีกด้วยนะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลยโอ้เห็นตังสีเขียวที่อยู่บนพื้นนั่นไหม เดินมันเก็บไม่หวาดไม่ไหวกันเลยเชียวละ ไม่เลวไม่เลวแค่ wave นี้ wave เดียวเราได้ตังค์มามากกว่า 400 แน่ level up ครั้งนี้ขอเลือกเป็น Range Damage เหมือนเดิมกันละกัน ส่วนอีกแต้มหนึ่งเอาเป็น HP Regen ก็แล้วกันนะ เราจะได้ชนมอนได้มากขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเก็บไอเทมฟื้นฟูอีกต่อไป มาดบวก knockback 3ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ก็กดมาไว้ก่อนนะ อู้บวกบวก luck เยี่ยมเลย เอออลอยอย่างนั้นเหรอ บวก range damage 3หน่วย melee ไม่ได้ใช้ ไม่เป็นไร แค่บวก damage มาแล้วก็พอใจแล้วล่ะ กด ปืนกลอีกแล้ว จัดมา ไอเทมบัตชลีดบวก HP Regen Harvesting เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ เราไม่ค่อยสนใจเรื่องเงินเท่าไหร่ ดังนั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว wave หน้ามากด จะเข้าใกล้สู่ครึ่งทางแล้ว wave ที่ 10 เกมนี้มีทั้งหมด 20 wave ก่อนจะเจอบอสตัวสุดท้ายนะ แต่ก็ไม่คานามือฉันหรอกรุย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  ต่อให้เป็น wave ที่ 10 แล้วก็ไม่คนามือฉันอยู่ดีแหละไม่เห็นกันนะตะกี้จูจูไว้ Fertilizer เก็บมาก่อนก็ได้ เอาไว้ถึกกว่าเดิมงั้นก็กด HP ไปละกัน Alien Baby น่าสนใจแฮะแต่บอก Enemy Speed ไม่เอาดีกว่า เราก็ไม่อยากเอาตัวไปปะทะมอนขนาดนั้นนะ ยิ่งมีดวงเยอะตอนต้นเกมน่ะมันหมายความว่าเราจะยิ่งได้ของดีขึ้นในตอน late game ยังไงล่ะน้องๆไว้ก่อนนะเนาะ โอ้ wave ที่ 11 เจอ mini boss แฮะตัวนี้ไม่คุ้นเลยถือมีดไล่ฟันอย่างนั้นเหรอ แต่ดูท่ามันจะกระจอกมากเลยนะ ใช่มันกระจอกแหละ กระจอกกว่า monster อีกที่จริงนะแกก็แค่เป็น monster ตัวใหญ่ที่มีหลอดเลือดเท่านั้นแหละ สิ่งที่แกต่างจากคนอื่น สิ่งที่แกต่างจากคนอื่นมันก็มีแค่หลอดเลือดเท่านั้นแหละ หลังจากที่เราจัดการเจ้า monster ตัวโตถือมีดไล่ฟันเราเมื่อครู่ไปแล้วที่เหลือมันก็กลายเป็นเลือดกระจอกไปเลย ดาหน้าเข้ามาซีดาหน้าเข้ามาซี แกไม่มีรุ่นพี่แล้ว สุดท้ายลูกกระจอกจากพวกแกก็ต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน ถึงแม้จะเจ็บนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็จบ wave นี้ไปอย่างไม่มีปัญหาอะไร อันที่จริงเราไม่จำเป็นต้องกำจัดบอสก็ได้นะแต่ถ้าเรากำจัดบอสได้ระหว่างด่านเนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่ม drop ไอเทมระดับพิเศษ SD Couch ไอเทมระดับ unique ที่บวก HP 5 หน่วยพร้อมกับ HP Regen 2 หน่วยทุกๆ 1 speed ที่โดนลบลงไป ถ้าเก็บชิ้นนี้มาเนี่ยก็จะเป็นการลบ 15% speed ดังนั้นหมายความว่าเราจะได้ 30 HP Regen มาฟรีๆสำหรับเราที่เป็น sniper แล้วการมีโซฟาก็ไม่เลวใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นรีไปละกันหาอลิสมันโจมตีบวก2 range damage เก็บมาก่อน เรามี range damage ค่อนข้างเยอะแล้ว เก็บตัวคูณมาก็ได้เนาะเอาเป็นไตเซปเลเวล3ที่บวกเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเข้าไปตรงๆเลย ส่วนไอเทมปืนเต็มแฮะงั้นผสมก่อนชิ้นหนึ่งกดปืนมาก่อน แล้วก็เอาเอลอยที่บวก damage โอเคได้เวลาผ่านตังละ SMG กระบอกอย่างนั้นเหรอไม่เลว เพลินจนตังหมดแล้วแฮะ งั้นไปลุยกันต่อกันละกัน ที่ wave 12 ดูเหมือน monster จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยนะ เจ้าเอเลี่ยนพวกนี้เนี่ย มันถาโถมเข้ามา มันไม่รู้หรือไงว่า ปืนที่อยู่ในมือฉันน่ะ มันสามารถลบพวกแกออกไปจาก map ได้ไวขนาดไหน และกระทั่งโซฟาที่ฉันได้มาเมื่อกี้น่ะ มันทำให้ฉันเดินช้าซะเหลือเกินจนขี้เกียจเดินไปเก็บไอ้เจ้าเขียวๆที่เต็มอยู่ตาม map นี่ที่สุด ก็คงจะดีไม่น้อยนะ ถ้าเรามี item ที่จะดูดไอ้เจ้าเขียวๆนี้เข้ามาไว้ในตัวที่เราไม่ต้องเดินนะ แต่มันก็เขินการฝันลมๆแล้งๆอะนะ ไม่เป็นไร wave นี้เดินเก็บตังค์กันละกันเผื่อจะมีอะไรเอาไปซื้อของใน map ต่อไปอะนะ ผลของการอัพ luck นี่ไม่เลวเลย เราได้ item มา 2 ชิ้น ชิ้นแรกมีประโยชน์กับเรา งั้นก็เก็บมาส่วนอีกชิ้นหนึ่งบวก damage เจาะทะลุ เยี่ยมไปเลย อัปเกรดระดับ 4 บวก attack speed อย่างนั้นเหรอ สอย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  ว้าว statue item รูปปั้น เมื่ออยู่นิ่ง ๆ แล้วจะบวกความเร็วในการโจมตี 25%แต่ก็ลด speed เราไป ซึ่งถ้าเราลด speed หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะได้ HP regen มากขึ้น แต่ไม่มีตังค์ซื้องั้นเก็บไปก่อนละกัน มา wave ที่ 13กันต้องรีบหาตังค์ละ มี item 2 ชิ้น ระดับม่วงที่เราตั้งตารอไว้ ต่อให้แกสวมหมวกเหล็กแล้ว แกก็ไม่มีอำนาจต้านทานพลังของฉันได้หรอกนะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเดินไปเก็บตังค์แล้วล่ะ นี่มันนักเก็บส่วยชั้นดีนี่เอง damage อย่างนั้นเหรอ มันก็แค่การสะกิดฉันเท่านั้นแหละ ด้วยพลังของ HP regen ขนาดนี้น่ะ ถ้าแกไม่ one hit kill ฉันน่ะฉันก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นอมตะเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ใช่ว่าฉันจะเข้าไปรับกระสุนพวกแกให้เจ็บฟรีๆซะหรอกนะ ไม่ทันขาดคำเลย ดูเหมือนว่าเราจะเริ่มตีมันไม่ค่อยเข้าแล้วแฮะ ต้องหาพลังโจมตีหน่อยละ ไม่ได้ใช้ รีไซเคิลทิ้งไป Engineer ก็ไม่ได้ใช้แฮะ reroll หา op ม่วงๆหน่อยละกัน range หรอ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ในตอนนี้ โอ้ สีแดง บวก armor 4ยังไม่ค่อยมีอยู่ งั้นกด เป็นตังก็มีพอซื้อ item สีม่วงแล้ว งั้นก็สอยๆหมวกลบ speed อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจแต่ไม่มีตังค์งั้น เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ด้วย speed ของเราที่ลบเป็นจำนวนมากเนี่ยทำให้เราแทบจะเรียกได้ว่าคลานเดินไปเก็บเหรียญเลยก็ว่าได้นะ ถ้าเริ่มไม่ขี้เกียจเดินซะแล้วสิ ตั้งแต่มี item โซฟานั่นน่ะ แล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบไปละกัน เพราะครั้งที่เราหยุดเนี่ย เราจะทำให้การโจมตีของเราเร็วขึ้นจาก item statue นั่นเอง นี่ฉันเริ่มโดนประชิดตัวอย่างนั้นเหรอ ฮะ ไม่เร็วนี่พวกแกทำให้ฉัน คุณเห็นนั่นไหม คุณดูเลือดที่ลดแล้วเพิ่มขึ้นมานั่นสิ มันเร็วเสียยิ่งกว่าการหายไปของ monster ซะอีก SMG กดไม่ได้แล้ว เพราะว่าช่องเต็มแต่เป็นปืนกระจอกด้วยงั้นผสมก่อนละกันแล้วกดมา โอ้โห rerun แล้วได้ SMG 2กระบอกอย่างนั้นเหรอ ดวงนี่มันดีจริงๆเลยไป เข้าสู่ wave ถัดมา wave ที่ 15 เริ่มใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาแล้วแฮะ ต่อให้มีมอนหน้าใหม่มาแค่ไหนหรือจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่อาจต้านทานปืนทั้งหมด6กระบอกของฉันได้หรอกแกดูสิแกดูพวกมันที่เกิดมาแล้วก็ตายนั่นสิ กลายเป็นทรัพยากรชั้นดีให้เราได้ฟาร์มเอาไปซื้อของซื้ออาวุธ up level กันอย่างสาสมแก่ใจ เก็บเหรียญไปเดินเก็บเหรียญมารู้ตัวอีกทีก็จบ wave แล้วแฮะ หรือว่าเราใช้ดวงมากเกินไปกันนะ skill ที่ up มาในเลเวลนี้ไม่ค่อยมีของดีๆให้เราได้กดเลยแฮะ งั้นเอาเลือดมากระดาษจะได้ถึกๆโอ้ขออภัยแล้วกันสำหรับที่พูดเมื่อกี้มันเอา minigun มาให้ชัดเลยนะ งั้นรออะไรนะครับผสมปืนที่มีอยู่ให้หมดแล้วก็เหลือช่องซื้อ minigun มาใส่ไว้กับตัว แถมตังยังเหลืองั้นก็เหมาร้านไปเลยละกัน Poison Tonic -2 HP Regen แต่บวก Attack Speed งั้นเหรอ เก็บไว้ก่อน นี่ก็เข้าสู่ wave ที่ 16 แล้วนะ หลังจากที่เราอัพปืนมาเนี่ยเหมือนว่าพลังยิงของเรามันจะ over จนมอนไม่สามารถเข้าถึงตัวเราได้เลยแฮะ งั้น wave นี้ผมขอจบไปโดยที่ผมจะไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่นิดเดียวก็แล้วกันนะส่วนตังก็ช่างมันละกันเพราะของเราเฟ้อแล้วน่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะชิลกว่านี้นี่ไม่มีอีกแล้ว ไหนดูซิว่าตังค์ที่เราไม่ได้เก็บนั้นเท่าไหร่500เลยอย่างนั้นเหรอหรือว่าฉันคิดผิดนะฉันควรจะไปเก็บมันหรือเปล่านะ ก็อย่างที่เห็นนะตอนนี้ฉันไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยอ่ะแม้แต่เทพที่สูงที่สุดของร้านก็ยังซื้อไม่ได้ ไหน reroll ดูซิก็ไม่มีอะไรอีกงั้นก็ไปเลยละกัน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว wave นี้เดี๋ยวต้องเดินเก็บตังค์บ้างแล้วนะ เราจะทำงานโดยไม่เก็บตังค์ไม่ได้นะ ผมเริ่มสัมผัสได้นะว่ามอนมันถึกขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ฟังเสียงดูสิมอนตัวเดียวดิเราต้องใช้เวลามากกว่า3วินาทีในการจัดการมันนะ ฮะ และมีตัว buff ด้วยอย่างนั้นเหรอ ไอตัวนั้นน่ะมันอยู่ไหนออกมาซะ ไอตัว buff เพื่อนน่ะอยู่ไหนไอคนเป่าแต่น่ะอยู่ไหน พอมี HP Regen อันมหาศาลนี่ก็รู้สึกว่าการเดินเข้าไปรับกระสุนมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เท่าไหร่นะแต่ที่เราได้ตังค์น่ะ มาดูตังค์ที่เราดองไว้สิ นี่ขนาดเก็บมาตลอดเนี่ยมันยังดูเหมือนไม่ร่อยหรอเท่าไหร่เลย อ่ะมีตังพอซื้อแล้วสอยไม่หมด เก็บไว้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  ตาหน้าต้องปั๊มตังค์หน่อยละนี่มันก็ไก่ wave ที่20แล้วนะแล้วนั่นมันอะไรน่ะ เจ้า monster ตัวใหญ่ที่มีหลอดเลือดอย่างนั้นเหรอ แกทำอะไรได้บ้างน่ะ แกทำอะไรได้บ้างอู้เจ็บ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  ขอโทษแค่ถามว่าทำอะไรได้บ้างไม่ต้องทำให้ดูก็ได้มา รู้ตัวอีกทีแกก็ครึ่งหลอดแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนไว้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 ไม่โดนไม่โดน ลาก่อนนะ แค่ครึ่งนาทีแล้วก็สามารถกำจัดเจ้า mini boss ตัวนั่นไปได้ละ รู้สึกว่าตานี้ผมจะเดินเข้าไปรับกระสุนพอสมควรเลยนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะประมาทไม่ได้นะความประมาทอะเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ และดูตังค์นั่นสิดูเหมือนว่าการที่เราคิดจะดองตังค์ตั้งแต่ตานั่นนะเป็นความคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ อ่ะก็จบกันไปอีก wave นะได้ item ระดับ unique ไปอีก1ชิ้นงั้นเหรอแล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% จะ regen แรงขึ้นไม่เท่าตัว โอ้นี่ฉันไม่ regen เป็นร้อยเลยเหรอนั่นนะ sniper บ้านไหนเนี่ย regen ไวกว่าตัวแท้งอีก gen อีกแล้วอ่ะงั้นเอา damage มาเยอะๆกันละกันนะ ถึงตังจะมีแต่ของในร้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ งั้นก็ฝากเดิมไว้กับ wave หน้าซึ่งเป็น wave รองสุดท้ายก็แล้วกัน ลองฟังเสียงดูสิความแน่นของกระสุนปืนที่สัมผัสเข้ากับ monster เหล่านั้นน่ะ มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ แล้ว wave นี้นะผมจะพยายามเก็บตังค์ให้ได้มากที่สุดอะนะเพราะว่าการเข้า shop ครั้งนี้จะเป็นการเข้า shop ครั้งสุดท้ายของเกมในรอบนี้แล้วด่านต่อไปเราจะได้เจอกับบอสของเกมสักที ดังนั้น เตรียมตัวได้ก็เตรียมตัวนะ ตังค์เราก็มีมากกว่า600แล้วเราคงซื้อของได้มากกว่าสมควรใน shop ครั้งนี้เลยล่ะ มาคาดหวังไว้นะว่าจะมีอะไรให้เราซื้อ อัพเวลก่อนเลย speed ไม่ได้ใช้งั้นก็เอา armor มาละกัน ส่วนของก็อย่างที่คาดการไว้นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะเนาะมัน wave สุดท้ายแล้วอะซื้อๆไปละกัน Max HP 54 HP Regen 71 Range Damage 48 เลยอย่างนั้นเหรอ stat ครั้งนี้นี่ถือว่าดีกว่ารอบอื่นที่ผมเล่นมาเยอะพอสมควรเลยนะหรือว่าเป็นเพราะมันยากที่สุดกันแน่นะมันเลยให้ของเราดีขนาดนี้ ไปดูกันที่ wave สุดท้ายกัน wave ที่20ลุยโอ้ยบอส2ตัวเปิดมาก็โดนกระแทกเลยแฮะเกรงใจกันหน่อยดิต่อให้ regen ขนาดไหนโดนทีเดียวขนาดนี้มันก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ ฉันขอถอนคำพูดก็ได้นะที่จริงมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอกแค่เกือบตาย แต่ตราบใดที่ฉันไม่ตายน่ะฉันก็ยังรอดอยู่ยังไงล่ะ ยัดเข้าไปเลยครึ่งหลอดแล้ว เจ็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนฉันเอาหน้าไปกระแทกกับไอ้เจ้าจุดแดงๆนั่น เอ้ย นี่แกใช้ skill อะไรของแกน่ะ แกคิดว่าแกจะล้อมฉันไว้ไม่ฉันเดินแล้วฉันจะเดินอย่างนั้นเหรอไม่เลยฉันไม่เดินต่างหากล่ะงั้น skill ของแกมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้อแล้วก็ลาก่อนนะเจ้าบอสสองตัวงี่เง่า さよならปุ้ง Round one โหดูความงดงามนี่สิ ได้ตัวละครใหม่2ตัวมาเล่นด้วยแฮะ เอาไว้คราวหน้ากันละกันนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Brotato ในด่านยากสุดสำหรับตัวละคร Ranger ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับหรือคอมเมนต์บอกผมก็ได้ ถ้าผลตอบรับดีผมอาจจะมี part ต่อๆไปให้ได้ติดตามกันนะยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย